สวัสดีครับตอนนี้ผมมา ที่สำนักสงฆ์ ท้ายเขื่อนศรีนครินทร์ ได้มาดูรถของพระอาจารย์ท่าน ถูก อะไรว่า ไม้ล้มทับนี่เอง มาถ่ายทำอยู่ที่ท้ายเขื่อน ศรีนครินทร์ มาดู บรรยากาศ มาดูสภาพพายุเข้า คือ มาดูรถเอง เพราะว่ารถของพระอาจารย์ท่าน ถูกพายุ กระหน่ำต้นไม้ แล้วก็ทำให้ ล้มทับต้นรถ ก็เลย มาย้ายให้เอาต้นไม้ออกเอง ตอนนี้เรามาดูสภาพธรรมชาติ เขื่อนศรีนครินทร์ มีชาวบ้าน ชาวแพเนี่ยกำลังหาปลาเกลือไป วางตะคัด วิถีเขาของเขาครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูน้ำหน่อย คือน้ำลงเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูรถอีกที่หลัง โอ้โห น้ำลดเยอะครับนี่ ไปดูตลิ่งน้ำห้วยน้ำ โอ้โห ธรรมชาติ น้ำแห้งเยอะมากเลย ก่อนการที่เราจะมาเนี่ยมันมีพายุ ช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ที่ อาจารย์เขาเล่าให้ฟังนะ ไปขับรถมา ส่งท่านเนี่ยนะมาดูรถ โอเคสุดยอด นกกามันร้องนะฮะนก นี่เขื่อนศรีนครินทร์เองฝั่งนี้เป็นฟากของอีกป่าหนึ่ง นับว่าเป็นที่แหล่งทำมาหากินของชาวบ้าน คือที่ หาปลานั่นเอง ช่วงนี้ก็ร้อนแล้ว น้ำเริ่มแห้ง จะเข้า ฤดูสงกรานต์บ้านเรา อากาศร้อนเปรี้ยงไปหมด ก็มีชาว ท่องเที่ยวเขาก็มาล่องแพ เช่าแพของ ที่เขาบริการอยู่ แล้วก็ลากไปทางตลิ่งอีกฝั่ง แล้วก็มี ทำแคมปิ้งอะไรเดี๋ยวเอา จ้างเรือ ล่องแพลากข้ามไป โอ้ดูบรรยากาศครับ สงบราบเรียบ พายุเข้ามาทางนี้เข้ามาทางช่องเขานี้ พัดกระหน่ำเข้ามาทางตลิ่งฝั่งนี้ โอ้โหต้นไม้หักเลยหน้าเห็นไกลๆริบไหม เลยแล้วหน้าพังหมด นับว่าเป็นชาวบ้านบางหลังก็สูญเสียไปเยอะเหมือนกัน หลังคายกทางหายหมดล้มฟาด เป็นทุกขภัยไม่ใช่ทุกภัยเขาเรียกวาตภัยภัยจากลมนี่เอง ป่าเขายังช่วงนี้มันอันฤดู ร้อนน่ะเนาะ มันดู เหี่ยวแห้งสีแดงห่อเหี่ยวไปหมด มันปกคลุมไปด้วยควันควันไฟป่าหรือเปล่านะน่าจะใช่นะเริ่มมองไม่เห็นเลยไกลๆเลย นั่นตอนนี้ก็เวลาบ่ายถึงบ่ายสอง มองไม่เห็นอะไรเลย คงมีควันเกิดขึ้นในป่า ตอนทางเราขับรถเขาตอนขับรถมาตลอดทาง จอดข้างทางอ่ะมีแต่ ไฟป่าเข้า ต้นไม้ข้างทางเป็นฝุ่นดำเต็มพื้นหมด ตามธรรมชาติของไฟป่ามันต้องเข้าน้อยปีครั้ง รอบแรก แล้วก็ค่อยเข้าอีกครั้งตอนก่อนเข้าหน้าฝนเพราะอะไรถ้าเราปล่อยให้ 2-3 ปีมัน ไฟป่าเข้าทีมันจะ มีอันตรายเพราะว่ามันใบสะสมมากเกินไป มันไหม้แล้วมันก็ร้อนระอุในดินทำให้ต้นไม้ตาย ถ้าเราแบบธรรมชาติของธรรมชาติจริงมันจะตายปีต่อปี ไฟจะเข้าปีต่อปีนั่นเอง ทำให้ธรรมชาติเขาฟื้นตัวเมื่อฝนไฟฟ้าเขาแล้วรออีกระยะหนึ่งสักเดือนสองเดือนฝนจะตกมาใบไม้ก็จะแตก สีเขียวขึ้นมา ธรรมชาติบางคนจบมาจากนอกไม่เข้าใจ ป้องกันไฟไม่ให้ไฟเข้าป่า พอเกิดไฟเข้าจริงๆแล้วโอ้โหต้นไม้ตายหมดทั้งเขายกกอ เนี่ยเขาไม่เข้าใจวิถีธรรมชาติ เรียนมาสูงแต่ไม่เคยรู้ซึ้งกับธรรมชาติของความต้องตามตัวยังไงเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาเห็นสภาพรถแล้ว พายุเข้า ไม้กระหน่ำ หักลงมาทับ รถ ดูสภาพก่อน โอ้โห วีโก้ สุดยอดเลย โอ้โหไม่สุดยอดแล้วสุดแย่เลย ลงรถไม่สามารถเอาต้นไม้อยู่ได้ เขาจะรอเอาเครื่องเยอะ เลื่อยยนต์มาตัดก่อน ใบออกที่แรกก็จะรอ ประกันอาจจะมีประกันมั่ง คือมันเราไม่ได้ทำประกันไว้ครับเป็นพรบเฉยๆมันก็ไม่คุ้มครองเลยเนาะ เลยจะเอาเลยมาตัดยกออก ต้องไปเคาะคนเองละ หมดเลย ยังพอจะได้อยู่ โอ้โห ครับดูครับ ดูสภาพก่อน เราเห็นว่า ความรุนแรงของพายุนั่นเองกระหน่ำรถซะ ลงตรงที่กระสีกระจกแตก เอ้ยรอดแล้วไม้รอด หมดครับเนี่ย ต้องเรียกว่าออกว่าเดี๋ยวถ้าไปนานๆเข้ามันจะกดลงกดลง ทำให้ เกิดความเสียหายเรื่อยๆ เดี๋ยวเจ้าของ พระอาจารย์ก็จะออกมา พอผมได้ยินข่าวก็เลยรีบออกมาดูให้ ในรอครับรอ ชาวบ้านที่มีเลื่อยยนต์มาตัดเพราะว่ามันเขาตัดไปแล้วที่ตรงต้นหล่นเขาตัดไปแล้วแต่เขาไม่กล้าตัดตรงนี้เขาเราคิดว่า มีประกันถ้าเราตัดก่อนยกออกเนี่ยประกันถึงจะถ่ายรูปก็จริงประกันมันจะไม่เชื่อเรา นี่แหละครับ <laughs> ที่เราไปทำประกันจ่ายเงินพักจ่ายเงินไปอะไรเพราะเราจะเอาค่าตอบแทนสินประกัน มันขั้นตอนยุ่งยิมยุ่งยาก จะเอาเงินจากเขายากเลยเอาของเงินจากเรามันง่ายแค่เอกสารคือไปตังค์ โอ้โห สี่โฟนี่ โฟวิวด้วย4x4ด้วย มาดูครับดู สภาพของโรงรถ มันใช้ไม่ได้เอาไม่อยู่ต้นไม้ก็ต้นใหญ่พอประมาณ นะ เดี๋ยวผมก็ต้องรีบกลับ4 โมงก็รีบออกแล้ว เพราะว่ามันจะมืดต้องกลับไปก่อนเพราะมีธุระพรุ่งนี้มีงานด้วย แล้วก็ใส่ มาเป็นธุระ เผื่อท่านจะ ขัดข้อง ความช่วยเหลือยังไงทีนี้ตัวท่านกำลังออกมาจากป่า ก็อยู่อีกที่หนึ่ง คนเข้าไปบอกข่าวแล้ว แล้วก็รอท่านมาแล้วก็รอเลื่อยยนต์มาตัดกันนะครับ เอาอย่างนี้ก่อนนะครับมาดูสภาพ <laughs> ให้ดูเห็นชัดๆกัน เนี่ยว่าภัยธรรมชาติ เราทำหลังคาทำร่มอย่างดีนะ แต่ต้นไม้มันไม่ทับหลังคาลงมาใส่รถ โอ้โหเนี่ย โอ้โหแตกตรงนี้ครับนี่ เสียอีกหลายเยอะนะ อีกหลายบาทเลยหลวงพ่ออาจารย์ จะทำบุญร่วมกับท่านหน่อยแล้วงั้น <laughs> ได้ครับไปนี้กันพักเดี๋ยวเรา รอ คนมาช่วยตัดกิ่งไม้กันนะครับ เราได้เอาไม้ออกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ สภาพ ยังพอใช้ได้อยู่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ โอ้โหยุบ ไปครับนี่เราภารกิจเรามา ช่วยกู้รถ <laughs> ให้พระอาจารย์ ท่าน รถทับ ตัวท่านไม่อยู่ ท่านไปธุดงค์ นี่ก็นะครับ เราได้เดินทางกลับแล้ว เดินทางกลับก็จะ บินโดรนสำรวจ เอาธรรมชาติบนขึ้นมา ให้ท่านได้ชมบรรยากาศ ของสันเขื่อนนะครับผม นี่แหละครับ